มันหัวล้อด้วยนะเดี๋ยวกูก็ โบกให้ดีไหมเนี่ย ผมนี่ชักจะ เอาแล้วเดี๋ยวได้มีเหลือง เดี๋ยวไอ้ฝรั่งนี่ได้มีเหลือง เดี๋ยวมึงได้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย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  ใครมันปาควันวะ รู้สึกเอจัง ดี เฮ้ยโอ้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  เอก็มาว่ะ AK ด้วย นั่นเนี่ยแตกไปดิ AK เลยตาย ใช้ AK เลดไลน์อ่ะ ระเบิดตกอยู่นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วระวัง market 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 บอกแล้วเมื่อกี้มัน บอม ผมก็ market อย่างโง่ดิ กากจิมจิมนั่นแหละ good nice shot ให้ได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้อย่าโชว์กากแบบเมื่อกี้ไม่เอาอายคนดูเขาไอ้สัส ตอนนี้ต้องชนะนะฮะเซฟ อย่าหัวร้อนนะฮะ โอ้โหอย่าโชว์ตุ๊ดอ่ะอ่อยบ้าแล้วไม่ตุ๊ดแล้วไงเอาแล้วไง ช่วยกันช่วยกันหน่อย ใจเย็นเพื่อนกัน เฮ้ยเซฟมึงปืนก่อนใช่ปะกูมองดิ วางบีเหลือตัวเดียวเคไม่เป็นไร เหลือตัวเดียวอย่าไปหยองเว้ย นั่นแหละ กู้เลยกู้เลยกู้เลย เกียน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  เกียนกินมันฟาดแม่งฟาดแม่ง เรานี่มาสายเกียนอยู่แล้วนะฮะ แล้วกูเพิ่งไปตัดผมเกียนเปิดเทอมมาด้วย <laughs> ไม่ต้อง โอ้โห ขนาดมันซีเรียสนะเนี่ย
ปวด
โอ้ยเหี้ยตุ๊ดนี่ว่าลูกตุ๊ดลูกตุ๊ดไม่เอาไม่เอา
จะบอกไว้ให้ถ้าเกิดยอมแพ้แรงหรือยศเนี่ยจะลดด้วย
เออรู้แล้ว
แต่แค่กู ก็เกิดมันถลอกหน่อยวะ
เหรอ
ปืนกูเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ด้วยแต่มันมีลายถลอก
เออ
ใช้ได้นานแล้วจะมี
มันก็มีอยู่แล้วเวลาใช้เวลานานๆ ถ้ามันเข้าตรงนู้นบ่อยจังวะกูมาส่องตรงนี้แม่งไม่มีเข้าเอเลย ระเบิดตก กลัวมันเข้าตรงนี้สวย ทำดีแมตช์นี้น่าจะไปได้สวย แต่อย่าเพิ่งประมาทใจ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะฮะ เรานี่ต้องมาสาย safety ขับรถทุกครั้งต้องคาดเข็มขัด ชิบหายมาแล้ว นั่นแหละ อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย ให้ข้าเดาเจ้าต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ้าย เมื่อกี้ข้าว่าลั่นกูว่า เมื่อกี้กูว่า
แผนมาดีมากตอนนี้
เมื่อกี้กูว่ากูลั่นไปแล้วนะลั่นเต็มตัวมันเลย
บอลก็จะจากง่าย
วันบอนี่
ยาก
วันบอนี่ มาอีกดอก
เฮ้ยทีมแม่งเริ่มท้อแล้วว่ะเริ่มว่าเฮ้ยทีมเรามันเหมือนออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาตายปุ๊บก็รีบกดตัว E สิงบอทเลย
แต่
หูหู หู ข้างบนมาว่ะ ไม่ตายวะ ตายไปดิ
ควาย
เฮ้ยมันไม่ตายวะโดนเต็มตัวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมันวางแล้วเข้า A
ของแม่ง
Go A Go A มึงอย่างโง่ดิ นั่นน่ะ เหลือตัวเดียวแล้วเร็วๆ สองตัวนี่หว่าระวัง เหลือตัวเดียวระวังหลังด้วย มีดก็มีมึงไม่ใช้วะไอ้บ้า เก็บสไนมันดิเก็บสไนมันเลดไลน์เลยน่ะ มึงวิ่งไป กูมึงมีกูไหวไหมน่ะไม่มีด้วยเอาแล้วไง3 2 1ทันดิทันดิทันเย้
โอ้มา
เก็บ AWP ข้างขวาโอ้โหไม่ทันเลยบ้าเลดไลน์มาแง่ของดียังไง ได้ปะ ได้ของ ช่างแม่งเถอะไม่ไรกูมีตังค์ตั้งเยอะ นัชชาไม่แคร์อยู่แล้ว
งั้นจะโหวตยอมแพ้ใช่ไหมทีมในใจไม่ค่อยถึงแล้วนะ
ส่องนี้ไว้เดี๋ยวกูไปส่องนู้นโอเค ที่มันก็มีมันก็หลุดบอท มีบอทหนึ่งตัว โอ้โหนี่ก็ตายจัง
ได้หนึ่ง
นี่ได้อีกหนึ่ง มึงก็โหกวนตีนนะไอ้ห่า ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เอ
เค
โอ้โหมันใส่แบงค์ที่ของกากอ่ะ
ตูดหายตูดหาย
นั่นไงแม่งโยนระเบิดแดง กูโดน4 ลูกแล้ววันนี้
สวย อย่างน้อยก็ช่วยชีวิตกูได้ <laughs> ถึงกูจะโดนล้าแต่อย่างน้อยก็ช่วยชีวิตกูได้ ดีนะเมื่อกี้กูไม่ตายแม่งเสือกโง่ยิงกูไม่โดน สงสัยน่าจะวิ่งอยู่กูปาแฟดไป หน้าหาย แล้วระเบิดใครมาอยู่กูเอาแล้วโอ้โห โอเคทำดี
แต่
เมื่อกี้โทรศัพท์ปิดแป๊บ
แต่นะ เอามา
เออ
ไอ้ตรง
เออเออนี่เดี๋ยวคนดีคนจริงต้องเป็นอย่างนี้จำไว้ อ้าวทำไมมันยิงเพื่อน แล้วเราก็ยิงมันทำดีจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเท้า มันบอกฟลักฟลักฟลัก มันอยากกินฟักทอง โอ้โหโอ้โห
โคตรเร็วอ่ะ
หน้านี่สั่น เห็นแล้ว สวยจ้ะ ยิ่งกว่าแบบ ทะลุกำแพงเลยเนี่ย มา ตอนนี้นี่ยังไงเนี่ย เฮ้ยตรงนี้พี่จองไอ้น้อง ไปดิเดี๋ยวก็เฉาะสักทีนึงหรอก เฮ้ยอะไรอ่ะ หน่อยต่อต้านกัน มันยอมแพ้เหรอ โอ้โหเอ้ยแต่ยศกูขึ้นยศขึ้นเลยฮ่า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  เป็น3 ขีดแล้ว ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube